ผมบอกว่าการเลือกคู่เนี่ยสำคัญมากๆต่อชีวิตของคนเรา เพราะว่าคู่ชีวิตหรือแฟนหรือคนรักเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่กับเราตลอดแทบจะ 24 ชั่วโมง ต่อให้ไม่อยู่ด้วยกันก็คุยกันประจำ คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยมักจะมีนิสัยคล้ายกัน หรือว่าหน้าตาเริ่มคล้ายกันเนี่ยอันนี้ยังมีเลยนะสำหรับบางคู่ จริงๆแล้วการมีแฟนเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลมากๆต่อชีวิตเรา ถ้าเรามีแฟนดีชีวิตเราดี ถ้าเรามีแฟนแย่ต่อให้ชีวิตเราดีอยู่ เราก็แย่ได้ ซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องการเลือกคู่มันคือคนละเรื่องกับความสำเร็จในชีวิต บางคนประสบความสำเร็จในชีวิตการงานมาก แต่การเลือกคู่ห่วยแตกก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผมจะมาบอกคุณว่าใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีคู่แล้วไม่มีความสุขในชีวิตรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า ผมจะมา confirm ให้คุณเลยว่าถ้าคุณเจอผู้ชายแบบนี้ แล้วคุณเป็นแฟนกับเขาอยู่ แล้วคุณกำลังลังเลว่าจะคบกับเขาต่อไปดีไหมผมบอกนะว่าถ้าคุณเจอผู้ชายที่มี 5 ข้อนี้ คุณอย่าเสียเวลาคบต่อครับเลิกเลย เพราะผู้ชายคนนี้จะถ่วงชีวิตคุณทำให้ชีวิตคุณไม่ก้าวหน้า และคุณจะเสียเวลาชีวิตครับมาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือผู้ชายคนนี้เขาใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่มีความฝัน ไม่มีแผนว่าอนาคตจะทำอะไร ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองจะไปทิศทางไหน ใช้ชีวิตไปวันๆตกงานก็ไม่สนใจอยู่ห้องเล่นแต่เกม ออกไปเจอกลุ่มเพื่อน เมาไปวันๆสามารถรับได้กับชีวิตแย่ๆที่เป็นอยู่ได้โดยที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ผมบอกนะว่าถ้าคุณเจอผู้ชายแบบนี้ คุณไม่ต้องคาดหวังเลยว่าเขาจะมารับผิดชอบชีวิตคุณ เพราะขนาดชีวิตตัวเองเขายังรับผิดชอบไม่ได้ เขาจะมีปัญญารับผิดชอบชีวิตใครได้ จริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอแบบนี้เลิกซะเสียเวลาชีวิต เราไม่มีหน้าที่ทำให้ลูกชายของใครสักคนเป็นลูกผู้ชายมากขึ้น ต่อมาข้อที่2ครับก็คือไม่ดีใจเมื่อเห็นคุณได้ดีคนเราเป็นแฟนกันรักกัน จริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าแฟนเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น เราควรจะดีใจถูกไหมแต่ผู้ชายแบบนี้จะไม่ใช่ประเภทนั้นครับเพราะเป็นผู้ชายประเภทที่ว่าตัวเองไม่เอาไหน แต่ก็รู้สึกอิจฉาที่เห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดีกว่า ถึงแม้คนนั้นจะเป็นคนใกล้ตัวของตัวเองก็ตามเพราะเขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าเขารับไม่ได้ แต่ชีวิตเขาก็ไม่อยากจะพัฒนาไปมากกว่านี้ มันก็มาจากไอ้ข้อหนึ่งนั่นแหละแล้วพอเขาเห็นคุณสำเร็จเขาจะอิจฉาคุณ และความอิจฉาเขาจะแสดงออกมาด้วยการที่ขัดแข้งขัดขาคุณเปรียบเทียบกับคนอื่นให้คุณรู้สึกต่ำต้อยแล้วมันส่งผลอะไรมันส่งผลว่าเวลาคุณอยากจะทำอะไร มันจะมีคำพูดที่เขาคอยกรอกหูคุณพวกนี้มาทำให้คุณรู้สึกสงสัยตัวเอง ลังเลกับตัวเอง และนั่นจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าช้า เพราะมีคนคอยกรอกหูคุณว่าคุณแย่อย่างงู้นแย่อย่างนั้น มันมาจากความอิจฉาส่วนตัวของเขาจริงๆไม่ใช่ความแย่ที่มาจากตัวคุณเอง แต่คุณดันไปเชื่อเขาเพราะคุณรักเขา และคนแบบนี้ทำให้ชีวิตคุณแย่ลงครับ ต่อมาข้อที่3ครับก็คือเขาทำให้คุณรู้สึกไม่เคยดีพอครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรทำดีประสบความสำเร็จมากขึ้น มีชีวิตที่ดีมากขึ้น แต่คุณไม่เคยถูกชม มีแต่คำตำหนิต่อว่า ถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำมา คุณจะพยายามทุ่มสุดตัวก็ตาม แต่เขาก็ทำได้แค่ตำหนิต่อว่าคุณ ผมจะบอกว่าคนแบบนี้อยู่ไปแล้วกินพลังงานชีวิต คนที่อยู่ด้วยแล้วชีวิตดีขึ้นน่ะเขาต้องทำให้คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจตัวเอง ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนคุณจะไม่ภูมิใจขนาดนี้ก็ตาม แต่คนนี้เขาคอย boost ego ให้คุณ เพิ่มความมั่นใจให้คุณทำให้คุณมีแรงกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ต่อไปได้อย่างมีความสุข happy และมั่นใจ ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เป็นขั้วตรงข้ามนี้แนะนำว่าเลิกครับ อยู่คนเดียวดีกว่าชีวิตดีกว่า ต่อมาข้อที่4ครับก็คือคนที่มักจะโทษแต่คุณแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมีปัญหาหมด แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ดีมีปัญหา แล้วรู้จักมองตัวเองและช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไม่เกิดปัญหาแย่ๆแบบเดิมๆซ้ำอีกแต่ความสัมพันธ์ที่แย่ๆมีปัญหาก็มักจะใช้วิธีการประชดประชันหนีปัญหาหรือโทษอีกฝ่ายหนึ่งและถ้าคุณเจอผู้ชายประเภทที่ว่ามีปัญหาอะไรก็เอาแต่โทษเอาแต่หนีเอาแต่ทะเลาะไม่เคยมีการแก้ไขเลยแม้ว่าจะทะเลาะกันมากี่ครั้งก็ตามนั่นแปลว่าคนคนนี้ถ่วงชีวิตคุณละความสัมพันธ์นี้ไม่ได้พาให้ชีวิตคุณดีขึ้นแล้วเพราะอะไรเพราะชีวิตคุณคุณจะเจอแต่ปัญหาที่มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีการแก้ไขและเมื่อไหร่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันแย่มันก็ทำให้ชีวิตโดยรวมของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนมันแย่ตามไปด้วยโดยที่คุณไม่รู้ตัวต่อมาข้อที่5ครับก็คือร่วมสุขไม่ร่วมทุกข์ครับคนบางคนเป็นแฟนกันแต่เอาแต่ได้เอาแต่ได้คืออะไรคือในช่วงเวลาที่เขาต้องการผลประโยชน์จากเราเช่นเหงาอยากได้คนคุยด้วยอยากได้คน support เขาก็จะเข้าหาเราอ้อนเราทำตัวน่ารักกับเราแต่พอช่วงเวลาไหนที่เขาไม่ต้องการเราแต่เราต้องการเขาเขาก็จะไม่สนใจเพราะว่าเขาเอาตัวเองเป็นหลักไงความสัมพันธ์นี้เขาคิดถึงแต่เรื่องตัวเองเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์แบบนี้เขาเรียกว่าร่วมสุขแต่ไม่ร่วมทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งผมเชื่อครับว่าคุณคงไม่คิดว่าคุณจะร่วมแค่สุขกับเขาคุณก็อยากให้เขาเนี่ยมาร่วมทุกข์กับคุณด้วยและคุณก็เช่นกันถ้าคุณรักเขาคุณก็อยากร่วมทุกข์กับเขาเช่นเดียวกันไม่ใช่ร่วมแค่สุขความสัมพันธ์ที่ดีครับมันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวไปด้วยกันไม่ใช่ว่าถึงเวลาทุกข์แล้วก็ทิ้งอันนี้ไม่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีผมบอกนะครับว่าถ้าคุณมี5ข้อนี้กับแฟนคุณผมบอกนะว่าต้องเลิกเพราะอะไรเสียเวลาชีวิตคบไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นและแถมว่าเขาก็ไม่เปลี่ยนหรอกผมจะบอกนะครับว่าคนเราไม่มีใครมานั่งคิดว่าเฮ้ยคนนี้รักฉันฉันต้องเปลี่ยนเพื่อเขาไม่เขาอยากจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขาอยากจะเปลี่ยนเองไม่ใช่ว่าจู่ๆว่าคนนี้มารักฉันแล้วฉันอยากจะเปลี่ยนเพื่อเขาอันนั้นมันเป็นแค่อุดมคติในนิยายงั้นคุณจะมานั่งรอเขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ไม่รู้ว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่เลิกไปง่ายกว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัดใจเลิกไม่ได้ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงและอยากจะมีผู้เชี่ยวชาญก็คือผมขอให้คำปรึกษาแบบส่วนตัวเนาะคุณสามารถแอดไลน์มาที่ไลน์ @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ